ครับ นี่ครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพามาเอาปลานะครับ นี่ที่สระหลังบ้าน สระเล็กๆ นี่ น้ำมันแห้งหมดแล้วครับ จะลงเอาปลาก่อน ไม่รู้ว่ามีอยู่กี่ตัวนะฮะ นี่ครับ จะมีอยู่นะ แม่บอกมีปลาดุกอยู่ ลงไปก่อน จะลื่นหรือเปล่า ลื่นใบไผ่หรือเปล่า <coughs> อุ๊ย นู่น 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 เห็นไหม นี่ มีนกด้วย นกกระปูดตาแดง นั่น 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 มีนะ มีนะ เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว ให้ลงไปจับกันเลย มันดิ้นอยู่ มัน โอ้ มันจะเหลือปลาอย่างนู้น นกมันมารอกินน้ำอยู่ที่ไหน มันจะได้ไหมก่อน ก่อน พอก่อน มันอยู่ตรงไหนบู
นู่น ไปแล้ว ต้องขี้แข้งไปแล้ว ควันจวดไปหมดนะ ไอ้ฟองออก อากาศออกนะ ไปตังหลังไปแล้ว ต้องเอาไม้ออกหมดก่อน ซ่อนเอา ซ่อนเอาอะ
มันเป็นขี้เปอะนะ มันบุ่นเปอะนะ ผมต้องเอานี่เกิดไว้อีกก่อน มันไม่ได้กินมันละ นั่น ไปแล้ว
ปุ้น หาด ท่า
แล้วมันนอนมุ้ง
ต้องเอาไม้มันออกก่อน
นี่แสง
ไม้ออกก่อนยัง
โอ้ เป็นมุ้งอยู่ โอ้ ได้มาแล้วหนึ่งตัว ตัวยังใหญ่เลย ใส่ถังก่อน โดนคน รัสเซียดูนี่ โอ้โห เอาอีก เอาอีก หาตัวก่อน
หาจุดก่อน
ตรงไหนเนาะ นี่หลุมเดิมแล้วไหม นี่หลุมเดิม ดักทางเดิมนี่แหละ ดักทางเดิมนี่แหละ เดิม ตอนหอ
<laughs> ปุ้นละ เอาตัวเดียวปะวะ
กัน ยับขึ้นแล้วนะ ลงแล้วเนาะ ครับ ดีเป็นอย่างนู้นนี่
เลยไม้ไปแล้ว กลับเข้ามงเก่าปุ้นนะ โห
โอ้ นี่หนู
อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ
ฮะ อ๋อ
อยู่ไหนละ
ไปก่อน ไล่ขึ้น
ต้องมันลอยก่อน
ลอยก่อน ผมจะปุ้งไปจะปุ้งก่อน ตอนตรงลุ่ม
ไม่เหรอ ออกเพิ่มตั๋วเหรอ
ไหน บอก
เฮ้ย มาลังหั้นนะแก
ใจ้ ใจ้ เฮ้ย อยู่นี่
ว่า โอ้ อันนั้นตั๋ว
เอ้า ไปตางใด นี่บ่ โอ้
ได้แล้ว แหมตั๋วนึ่ง
โอ้ อยู่ตี้ตั๋วก็อยู่นี่
ยังใหญ่เลยอะ มันห้าหก มันหกตั๋วแม่ว่า
เตะใส่อยู่จะหลายตั๋ว
แนมเริ่มอันนี้แล้วมัน
เอาดู นี่
โอ้โห
ยังใหญ่เลย
เอาแล้วเนาะ
ดู ปิ้งเนาะ ครบไป อันนี้ก็ ไอ้ที่ว่า อันนั้นน่ะ
ได้เลย ได้เลย เออ ได้เลย
ร้อย หนึ่งตัว
แม่แต่อีปอแปะขึ้นลุ่มๆ ว่ะ ไหนเนาะ โอ้ย อุ้ย โอ้
แฮงดีดูนี่
สามแล้ว